สวัสดีค่ะ มาพบกับแนทในรายการ Asia Bookie Live Thailand นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับข่าวกีฬาทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ พูดถึงฟุตบอล FAcup รอบรองชนะเลิศประจำวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะสำหรับเชลซีพบกับคริสตัลพาเลซค่ะ โดยในเกมนี้ก่อนที่จะได้ประตูขึ้นนำก็ต้องรอไปถึงนาทีที่ หกสิบหก เลยนะคะ จากลูเบน รอฟตาชีคค่ะทำให้เชลซีเนี่ยนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ และในนาทีที่ เจ็ดสิบหก
จากเมสัน เมาท์ค่ะ
ทำให้หมดเวลาการแข่งขัน เชลซีเขาเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นั่นเอง ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับ Liverpool ที่เพิ่งชนะ ManchesterCity มา สาม ประตูต่อสอง นั่นเองค่ะ สำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาของ Liverpool เขาแสดงความคิดเห็นว่าการที่บางคนตำหนิฟอร์มในพักหลังของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นักสำหรับเขานะคะซาลาห์เนี่ยกำลังเป็นดาวยิงสูงสุดของ Liverpool ในซีซั่นนี้นะคะด้วยการทำไป ยี่สิบแปด ประตูจากการลงเล่นในทุกรายการแบ่งเป็น ยี่สิบ ลูกในลีกกับ แปด ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้กลายเป็นว่าเขาทำประตูทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติเนี่ยรวมกันไม่ได้มา แปด นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะคะจนทำให้มีบางคนตำหนิเขาว่าฟอร์มตกอย่างน่าใจหายเลยพร้อมกับโยงว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่เขายังไม่สามารถหาข้อสรุปเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของหงส์แดงได้นั่นเองค่ะ สำหรับบรูโน่ กิมาเลสนะคะเขาปากหวานบอกว่าอยากกลายเป็นตำนานให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังจากที่เขาทำสองประตูพาทีมคัมแบ็กชนะเลสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งได้นะคะเขาเพิ่งย้ายมาจากโอลิมปิกลียงมาอยู่กับนิวคาสเซิลเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์นะคะกับความคาดหวังว่าจะเป็นแกนหลักให้กับทีมภายใต้เจ้าของใหม่นั่นเองค่ะช่วงแรกๆเนี่ยก็เป็นเพียงแค่สำรองนะคะเพราะว่าต้องปรับตัวรวมถึงนิวคาสเซิลด้วยที่ฟอร์มเขาก็กำลังดีไม่ได้ rotation ทีมมากนักนะคะแต่ว่าเขาได้โอกาสมากขึ้นตามลำดับจนมาเป็นตัวหลักของทีมค่ะและในเกมที่พบกับเลสเตอร์นั้นนะคะสาลิกาดงเขาก็โดนยิงก่อนแต่ก็เป็นกีมาเลสค่ะที่ช่วยทำประตูตีเสมอได้และท้ายเกมเนี่ยก็เป็นเขาคนเดิมที่โหม่งประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบห้า พาทีมพลิกชนะนั่นเองค่ะ บาเยิร์นมิวนิกเตรียมที่จะช้อนกาบี้หากว่าไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนานะคะล่าสุดสื่อของกาตาลุญญาเนี่ยรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมันให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของปาโบกาบีนะคะมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีของบาร์ซ่าที่อยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่แทนของเดิมที่เหลือถึงแค่ปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นค่ะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการพูดคุยกับสโมสรเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆนะคะว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วการพูดคุยล้มลงบาเยิร์นก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อดึงนักเตะไปร่วมทีมเนื่องจากว่าถูกมองว่าเป็นหนึ่งในแข้งอนาคตไกลที่มีโอกาสเติบโตได้ค่อนข้างที่จะสูงค่ะหลังจากที่ทำผลงานได้น่าประทับใจกับบาร์ซ่าในฤดูกาลนี้นะคะก็ต้องมารอดูกันนะคะว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะต่อสัญญากับกาบี้ได้สำเร็จหรือเปล่าค่ะและข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะพูดถึงเอริกเทนฮากว่าที่กุนซือคนใหม่ของ ManchesterUnited เขามีข่าวเป็นกระแสดังว่าเขาบอกให้ทีมขาย Cristianoronaldo ทิ้งค่ะข่าวนี้เป็นจริงหรือเปล่าจุดเริ่มต้นก็มาจาก Daily Star สื่อสาย gossip ของทางอังกฤษนะคะเขาบอกว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเตรียมที่จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของ ManchesterUnited ในฤดูกาลหน้า ได้มีการวางแผนการทำทีมของตนเองเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ได้แจ้งกับบอร์ดบริหารของ ManchesterUnited ว่าสามารถขายโรนัลโดออกจากทีมได้เลย เพราะว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมด้วย สอง สาเหตุก็คือ หนึ่ง อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ ซึ่งมากเกินไปกับการที่จะเป็นแกนหลักของเทนฮากนั่นเอง สอง ไม่เข้ากับระบบและวิธีการเล่น ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ ก็ต้องไปดูที่สื่อก่อนนะคะว่าปกติแล้ว Daily Star ก็เป็นสื่อที่ระดับความเชื่อถือค่อนข้างต่ำและนักเตะอย่างโรนัลโดเนี่ยถ้าว่ากันตามตรงแล้วก็ไม่มีกุนซือคนไหนที่จะไม่อยากร่วมงานด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่ได้เห็นข่าวนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะคะ อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็คงต้องรอติดตามดูกันในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วก็ถูกใจกันนะคะ ยังไงนะก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live ด้วยนะคะ วันนี้ขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ